หันทางนี้หน่อยครับ
อ่า
หลวงพ่อมองกล้อง กล้องตรงครับ
ทางนี้หน่อยครับ
อ่ามองกล้องมองกล้อง
ยกเลย
อ่าเนี่ยนะครับ อ่า ที่ตรงนี้ก็เป็นที่สำคัญ ที่สำคัญของพระพุทธศาสนา เป็นที่ บวช เป็นที่บวชภิกษุณี แล้วก็เป็นที่ จำพรรษาที่ห้า ของพระพุทธเจ้า หลังจากที่พระองค์นั้นได้ กลับไปเทศโปรดพระเจ้าสุโธทนะครับแล้วก็ได้สำเร็จอรหันต์ จากนั้นก็ได้ เสด็จมา ที่คูตคามป่ามหาวันนี้ แล้วก็ มี นางประชาบดี ซึ่งเป็นผู้ เรียกว่าเป็นผู้เลี้ยงดูพระพุทธเจ้าตั้งแต่อายุเจ็ด เจ็ดวัน ซึ่งนางสิริมหามายาเทวีได้ไปมอบ ลูกชายน้อย ให้แก่ น้องสาว ด้วยความที่ตัวเอง จะจากไปก็จึงได้ ไปมอบ ลูกชายให้แก่น้องให้น้องดูแล จากนั้นก็ดูแลมาจน เติบโตมาแล้วก็ นางก็ได้ไปแต่งงานกับพระเจ้าสุโธทนะมีลูกสองคนคือนันทะแล้วก็นางรูปนันทา จากนั้นพอพระองค์ได้บวชตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณแล้วก็ปฏิบัติพุทธกิจ แล้วก็ได้เสด็จ ไปโปรดพระเจ้าสุโธทนะจนสำเร็จ เมื่อพระเจ้าสุโธทนะสำเร็จอรหันต์แล้วนางประชาบดีโคตมีก็ กับบริวารห้าร้อยก็จึงได้พากันมา ขอบวชครับขอบวช เมื่อนางมาก็ได้ เรียกว่าปลงผมนุ่งผ้า ย้อมด้วยน้ำฝาดมาแต่มาขอพระพุทธเจ้าก็ไม่ให้บวชให้บวช จากนั้นก็พระอานนท์ด้วยความ อ้อนวอนด้วยความที่พระองค์นั้นก็ได้ขอพระพุทธเจ้าว่า ผู้หญิงก็มีสิทธิ์ที่จะสำเร็จอรหันต์ได้สำเร็จคุณธรรมชั้นสูงได้ ก็จึงได้ให้นางบวชครับ พอบวชแล้วนางก็ สำเร็จอรหันต์ไม่นานครับแล้วก็เป็นเลิศในรัตตัญญู ส่วนบริวารห้าร้อยก็สำเร็จอรหันต์ครับ พอสำเร็จอรหันต์แล้วนางก็ เป็นผู้มีอายุมากก็เลยไม่ไม่อยากอยู่นานก็ขอนิพพาน จากนั้นสถูปนะครับสถูปที่เราเห็นเนี่ย เป็นที่เก็บอัฐิของ ภิกษุณีแล้วก็ของพระสงฆ์ครับ เราก็จะไปนั่งอย่าไปเหยียบนะ เพราะมีจะอะไรไปกัดเรา แล้วก็ หลังจากที่ พระพุทธเจ้านั่นด้านหลังนั่นครับที่นั่นเป็นที่กุฏิของพุทธเจ้า เป็นกุฏิของพระเจ้าถัดไปนั่นก็เป็น ฝั่งทางนู้นก็คือของนางประชาบดีโคตมี ที่เขาบูรณะนั้น เป็นกุฏิพุทธเจ้า กุฏิพุทธเจ้าและสระน้ำเนี่ยครับ ที่ได้ใช้พระองค์ก็ได้ใช้ได้อะไร ดังนั้นใครจะได้น้ำมนต์ก็เอาขวดไปใส่ก็ได้ ขลังมากเพราะมันขังอยู่นี่นานแล้วหลายร้อยปี ขังนาน พระเจ้าก็ได้ดื่มได้ฉันน้ำนี่นะครับ แล้วก็พุทธศาสนาก็เจริญมาเรื่อยๆครับจนยุคพศ สองร้อย พระเจ้าเกิดเจ้าโศกมหาราชก็เลื่อมใสในพุทธศาสนาก็ได้รวบรวม รวบรวมสร้างสถูปครับ สร้างสถูป แล้วก็รวบรวม พระบรมสารีริกธาตุจากแปดหัวเมือง มาไว้ที่ตรงนี้ที่สถูปนี้ เสร็จแล้วก็แบ่งไปเมืองต่างๆแต่ว่าสถูปหนึ่งที่เอามาไม่ได้คือสถูปรามคาม ที่เมืองเทวทหะนะครับ พญานาคไม่ยอมให้ แล้วก็พระเจ้าโศกมหาราชก็สร้างสถูปไปตรงนี้ แล้วก็ภิกษุณี ภิกษุณีสงฆ์เนี่ย มีศีลสามร้อยสิบเอ็ดข้อครับ มีศีลเยอะ ทำไมมีศีลเยอะเพราะ ทำผิดเยอะ พระสงฆ์สองร้อยยี่สิบเจ็ด ภิกษุณีสามร้อยสิบเอ็ดข้อ ศีลภิกษุณี แล้วศีลภิกษุณีเนี่ยภิกษุณีเนี่ยต้องบวชด้วยพระสงฆ์ สองฝ่าย นะครับแล้วก็ บวชด้วยฝ่าย พระ แล้วก็ฝ่ายภิกษุณี ต้องมาเป็น สามเณรี สองปีสิกขามานาอีกครับรู้สึกจะเป็นสี่ปีหรือไงนะครับ กว่าจะบวชได้ แล้วก็ ทางฝ่ายเถรวาทเนี่ยมัน มันมันเรียกว่ามันหมดไปแล้วครับหมดไปแล้ว แต่ว่าก็ทุกวันนี้ก็ยังมีเยอะอยู่ครับดังนั้นก็ว่ากันไปตามเวอร์ชั่นของ ดังนั้น ที่ตรงนี้ก็เป็นที่บวชภิกษุณีเป็นครั้งแรก แล้วก็เป็นสถานที่จำพรรษาที่ห้าของพระพุทธเจ้า แล้วก็เป็นสถานที่มีพระบรมสารีริกธาตุนี่นะครับที่บอกว่าสิ่งที่สมบูรณ์ ท่านจะรู้ได้ไงว่ากุสินาราไปทางไหนก็ดู สิงห์เนี่ยหันหน้าไปทางไหน สิงห์ก็หันหน้าไปทางกุสินาราครับเป็นการที่พระองค์จะเสด็จไปที่ ปรินิพพาน ฉะนั้นก็ถือว่าเป็นโส คือแต่ก่อนเนี่ย อาตมามากอดบ่อยนะ กอดบ่อยแต่ตรงนี้เขากลัวมันล้มใส่พระก็เลยเอาอันนั้นมันล้อมไว้ เขาไม่ให้เข้าไปครับฉะนั้น สถานที่สำคัญอากาศก็ดีครับเราก็จะได้บูชาสักการะ ขอขอโอกาสหลวงพ่อนะครับ อิมินา สกาเรนะ ตังพุทธัง
ตังพุทธัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
อิมินา
อิมินา
สกาเรนะ
สกาเรนะ
ตังธัมมัง
ตังธัมมัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
อิมินา
อิมินา
สกาเรนะ
สกาเรนะ
ตังสังฆัง
ตังสังฆัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอบูชา
ขอบูชา
พระบรมสารีริกธาตุ
พระบรมสารีริก
ที่ประดิษฐานไว้แล้ว
ที่ประดิษฐาน
ในสถูป
ในสถูป
กูตคาร
กูตคาร
ป่ามหาวัน
ป่ามหา
ในวันนี้
ในวันนี้
ขอจงเป็นบารมี
ขอจงเป็นบารมี
เป็นพลวปัจจัย
เป็นพลวปัจจัย
เป็นอุปนิสัยนำส่ง
เป็นอุปนิสัยนำส่ง
ขอให้เกิดปัญญาญาณ
ขอให้เกิดปัญญา
ความรู้แจ้ง
ความรู้แจ้ง
ทั้งในชาตินี้
ในชาติ
และชาติหน้า
และชาติ
ตลอดชาติอย่างยิ่ง
อย่างยิ่ง
จนถึงความพ้นทุกข์
ถึงความ
คือพระนิพพานเทอญ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัต วมนุสสานังบุตโธภะคะวะติสวาคาโตภะคะวตาธัมโมสัน โกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิน ติสุปฏิปันโน สาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโต สังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต สังโฆยติทางจาตาริปุริสยุคานิอาตาปุริสปุคคาราเอ
ภะคะวะโตสาวก
โต สาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยตากินาย
โยอัน
จริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกาสติ อิมาหังปันเตภควา
อิมาหังพันเตภควา
ตุมหากัง
ตุมหากัง
อัตตภาวัง
อัตตภาวัง
ปริชัชชามิ
ปริสัจจามิ
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ
ข้าพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ขอมอบกาย
ขอมอบกาย
ถวายชีวิตนี้
ถวายชีวิตนี
เพื่อเป็นพุทธบูชา
้ เพื่อเป็นพุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
ข้าพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
จักตั้งใจศึกษา
ตั้งใจศึกษา
ตั้งใจปฏิบัติ
ตั้งใจปฏิบัติ
ตามคำสั่งสอน
ตามคำสั่งสอน
ของพุทธองค์
ของพระพุทธองค์
ด้วยการเจริญจิตตภาวนา
ด้วยการเจริญจิตตภาวนา
ณการบัดนี้เธอ
ณกาลบัดนี้เทอญ
ต่อไปทุกท่านได้ปฏิบัติเป็นพุทธบูชาธรรมบู